สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ MaLetEnglish วันนี้ครูจะพาพวกเราทุกคนไปผจญภัยในโลกที่น่าตื่นเต้นและท้าทายที่สุด โลกที่เต็มไปด้วยด่านการปิด การวัดใจ และการตัดสินใจ เคยสงสัยไหมครับว่า Gamble คำเดียวมันครอบคลุมทุกอย่างจริงเหรอ ถ้าคุณคิดว่าใช่ คุณอาจจะต้องคิดใหม่ เพราะถ้าคุณกำลังจะลงสนามจริง คุณต้องรู้มากกว่านี้ ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ 4 คำศัพท์ด่านการปิด ที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณพลิกผันได้เลย ใช่ครับ นี่คือการแข่งกับเวลา เรามีเวลาไม่มากที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ไปลุยกันเลย มาเริ่มต้นกันที่คำแรกที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยที่สุดครับคำว่า Gamble ออกเสียงว่า Gamble นะครับ คำนี้จะหมายถึงการเล่นพนันในความหมายที่กว้างมากๆครับ เป็นการเดิมพันอะไรบางอย่างที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อหวังผลตอบแทนที่สูงกว่า มักจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือทรัพย์สินที่มีค่า คำนี้มีความหมายโดยนัยว่าเราไม่รู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า และอาศัยโชคเป็นหลัก เหมือนกับการเสี่ยงโชคเลยครับ มันคือการกระทำที่ตั้งใจเล่นการพนันด้วยตัวเองเลยครับ ลองดูประโยคตัวอย่างกันครับ He decided to gamble all his savings on the stock market. แปลว่า เขาตัดสินใจเสี่ยงเงินเก็บทั้งหมดของเขาไปกับการลงทุนในตลาดหุ้น เห็นไหมครับ มันคือการเสี่ยงที่ต้องวัดดวงจริง ๆ คำที่สองที่ใกล้เคียงกันแต่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ก็คือ Bet ออกเสียงว่า bet นะครับ คำนี้มักจะใช้กับการเดิมพันที่เป็นทางการมากขึ้น เช่น การแทงม้า การกีฬา หรือการในคาสิโนที่